สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้จะมาวาดตัวการ์ตูนจาก นักเตะแข้งสายฟ้านะครับ เป็นการ์ตูนแบบ รายละเอียดไม่เยอะมาก อันดับแรกนะครับ วาดวงกลม ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ อันดับแรกนะครับ วงกลมก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตัว เราก็จะวาดตัวเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวละครก็คือตัวการ์ตูนแนวนี้จะมีโครงสร้างตัวคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงลงมา เป็นขา วาดเป็นขาตรงๆลงมาก่อนนะครับ ถึงจะได้มาแบ่งว่ากางเกง ขากางเกงควรจะแบ่งยังไง ตามด้วยเท้านะครับ เท้าก็จะเป็นคล้ายๆซาลาเปา ง่ายๆ ต่อไปก็แขนเสื้อ มือข้างนี้ให้มัน ยกขึ้นมากำมือ แขนเสื้อ คราวนี้ก็ มาดูกันนะครับว่าหน้าตาแบบนี้มันจะคือใครนะครับ วันนี้มี น้องๆเรียกร้องมาถึง2คนพร้อมๆกันนะครับ นี่เป็น ตรงผมตีนผมตรง ด้านบนหน้าผากนะครับ เสร็จแล้วก็ เป็นทรงผมขึ้นมา พื้นที่จะไม่พอผม หัวเหมือน กลีบกระทงนะครับ พอจะเดาออกแล้วยังเอ่ยว่าคือใคร แล้วก็หูนะครับ แล้วก็ เป็นผมอีก กระจุกหนึ่งบนหัว แล้วก็ตานะครับ แบ่งครึ่งของหน้าก่อน คิ้วจะอยู่ประมาณ เนี่ยครับ ด้านบนของหูนะครับ คิ้วจะเป็นคิ้วดุๆหน่อย มันชื่ออะไรนะตัวนี้ลืมนะครับ อะไรนะ ชูยะนะครับ โกเอนจิชูยะนะครับ แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งโกเอนจิเหมือนกันแต่โกเอนจิอะไรจำไม่ได้ แต่ก็ไม่มีใครบอกให้วาดนะครับ ก็ไม่ได้วาด ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่บอกให้วาดก็ไม่วาดนะครับ ตาดำ แล้วก็ ปากยิ้ม ประมาณนี้นะครับ คอเสื้อเป็นคอเสื้อแหลมๆ แล้วก็ปกเสื้อตั้งๆ สัญลักษณ์เป็นอะไรสักอย่างนะครับ เป็นตัวหนังสือ แล้วก็แขนเสื้อ คราวนี้เรามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ ใช้ปากกาเส้นใหญ่เลย ขยับมานิดนึง มันจะล้นจอนะครับ ใช้ปากกาเส้นใหญ่ ตัดเส้นรอบนอกนะครับ แขนเสื้อ มือ เสื้อ กางเกง ขา รองเท้า กางเกง ขา รองเท้า แล้วก็ขึ้นมาเป็นกางเกงนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อ เป็นแขน แล้วก็ขึ้นมาเป็นแก้มนะครับ ต่อมาใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ มา ตัดเส้น วาดลวดลายของผมลงไปนะครับ คิ้ว คิ้วดุดุหน่อย แล้วก็ปากยิ้มนะครับ คอเสื้อเป็นเสื้อตัว V นะเป็นคอตัว V นะครับ ปกเสื้อ แก้ม อันนี้มือนะครับ เสื้อก็ มีเป็นลายเสื้อเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แขนเสื้อก็จะมีลายด้วย นิ้วโป้ง กางเกง ตรงกางเกงมันไม่มีลายเนาะ สัญลักษณ์ของทีมเป็นอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็รองเท้า ใส่ถุงเท้าด้วย แล้วก็ตาดำนะครับ ใส่ แววตาให้ด้วย บางตัวก็มี บางตัวก็ไม่มี ไม่ใช่บางตัวก็มีสิ บางตัวก็ใส่ บางตัวก็ไม่ใส่ให้นะครับ แล้วแต่ ไม่ใช่แล้วแต่อารมณ์นะครับ แล้วแต่อาลืม บางครั้งนึกได้ก็ใส่นะครับ บางครั้งนึกไม่ได้ก็ลืม ก็ไม่ได้ใส่นะครับ จริงๆสไตล์แบบนี้ก็วาดได้หมดทุกตัวนะครับ เป็น วันพีซเป็นนารูโตะอะไรพวกนี้ได้หมดเลย อยากได้สไตล์แบบนี้เป็นตัวอะไรบอกได้นะครับ ไม่ยากนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ชื่อว่า โกเอนจิ ชูยะนะครับ จากเรื่องนักเตะแข้งสายฟ้า สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ